สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เชิญชมพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานีนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา เรามาเทียบกันนะครับ มีพระแท้พระปลอมนะครับ เป็นพระอริยคณาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับเรามาทดสอบทางวิทยาศาสตร์กัน ติดแม่เหล็กนะครับองค์นี้ พิมพ์พระรอดนะครับ เนื้อว่านนะครับ โดยต้องการสร้างพระให้จำหน่าย ท่านเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ เมื่อขอขมาบารมีหลวงปู่โตนะครับวัดระฆังเพื่อบูชาพระเครื่องนั่นเอง นำเอาไปทางใต้ทันใดนั้นพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่มาด้วย นะครับ องค์นี้เป็นพระเก๊นะครับทำเหมือนมากนะครับ คือพระอาจารย์นองได้ทักท้วงว่า เป็นที่มาในการสร้างนะครับ อานุภาพของหลวงพ่อทวดนะครับ นิรันตรายปลอดภัยชั่วนิจนิรันดร์ กำเนิดพระเครื่องหลวงปู่ทวดในปี คาดการณ์ว่าพ.ศ. 2497 นะครับในช่วงนั้น พ่อทอดเหยียบน้ำทะเลจืดเจ้าวาดองค์แรก ของวัดช้างให้ ได้ประทานนิมิตอันเป็นมงคลยิ่งแก่ นายอนันต์คณารักษ์ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ห่างจากวัด ประมาณ31 กิโลเมตรนะครับได้สร้างพระเครื่องรางเป็นรูป ภิกษุชราขึ้นแทนองค์ของท่านนะครับ ได้นำนมัสการพร้อมปรึกษาท่านอาจารย์ทิม และเตรียมงานสร้าง ในวันที่ 19 มีนาคม 2497 ตรงกับวันศุกร์ที่ 15 ค่ำ เดือน 4 นะครับเพื่อ เนื้อหาปลอมดูง่ายดังตัวอย่างนี้นะ องค์นี้เป็นพระปลอมอย่างเหมือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์แท้กันนะครับ พระแท้แลง่ายนะครับ ถึงยุค 2497 ในสมัยนั้นพิมพ์พระเครื่องหลวงพ่อทวดเรื่อยมาทุกๆวัน นะครับ จนถึงวันที่ 15 เมษายน 2497 พิมพ์พระเครื่องหลวงพ่อทวด รุ่นแรกได้ 64,000 องค์ทั้งที่ตั้งใจจะพิมพ์ 84,000 องค์นะครับ แต่เวลาในการปลุกเสกก็ต้องหยุดพิมพ์พระเครื่องเพื่อ เอาเวลาเตรียมงานพิธีปลุกเสกพระเครื่องหลวงพ่อทวด ตามเวลา ที่พ่อทวดกำหนดให้นะครับพระครูปฏิบัติและ แล้ววันอาทิตย์ ที่ 18 เมษายน 2497 นะครับขึ้น 15 ค่ำ เวลาเที่ยงตรงณเนินดิน บริเวณอุโบสถเก่าโดยที่ท่านอาจารย์ทิมเนี่ยเป็น ประธานพิธีนะครับและนั่งได้อาราธนา อัญเชิญพระวิญญาณหลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับพร้อมวิญญาณหลวงพ่อศรีหลวงพ่อทอง และหลวงพ่อจันทร์นะครับซึ่งหลวงพ่อทั้งสามองค์สถิตอยู่ รวม กับหลวงพ่อทวดในสถูปหน้าวัดขอให้ท่านประสิทธิ์ประสาท ความศักดิ์สิทธิ์ความขลัง แด่พระเครื่องนอกจากนั้นก็ มีหลวงพ่อ สงฆ์โคสโกนะครับเจ้าอาวาสวัดพระโค วัดศิลาลองพร้อมด้วยพระภิกษุอาวุโสณวัดช้างให้นะครับ ไล่พิธีปลุกเสกพระเครื่องสมเด็จหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เสร็จในเวลา 16 นาฬิกานะครับของวันนั้นและได้แจกจ่ายให้กับประชาชน ผู้เลื่อมใส ศรัทธานะครับ ที่มาคอยรอรับนะครับจนหนาคลั่งนะ ก็ปรากฏว่าในคืนนั้นวันที่ 18 เมษายน 2497 กรรมการ ได้รับ เงินจากผู้ใจบุญสมทบทุนทางอุโบสถนะครับหลังจากนั้นมาด้วยนะครับ อำนาจบุญบารมีอภิวิหารนะครับหลวงพ่อทวด ได้ดลบันดาล ให้กับพี่น้องหลายชาติหลายภาษาร่วมสามัคคีสละทรัพย์ ครับน้ำบ้านก็มีนะครับโมทนาสมทบทุนสร้างอุโบสถดำเนินไป เรื่อยๆไม่ได้หยุดยั้งนะครับช่วงนั้น จนถึงวันที่ 19 สิงหาคม 2499 ได้จัดพิธียกช่อฟ้าและ วันที่ 31 พฤษภาคม 2501 ได้ทำพิธีผูก พัทธสีมาอุโบสถ หลังนี้เสร็จสิ้นนะครับสมบูรณ์หลังจากที่การสร้างพระเครื่อง กลีบบัวห้าเหลี่ยมชัดเจนนะครับในครั้งนี้ประสบความสำเร็จการสร้างพระเครื่องหลวงพ่อทวด ก็ได้มีขึ้นอีกเรื่อยๆเพื่อหารายได้เป็นทุนในการบำรุงและสร้าง วัดช้างให้และวัดอื่นๆอีกต่อไปนะครับจนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ และกิมเกี่ยวก็มีนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทวดที่มักจะโปรดและช่วยเหลือ ผู้ที่มีจิตใจที่มีศีลมีธรรมอยู่เสมอพระเครื่องพิมพ์พระรอด นำมาให้ชมกันนี้นะครับ เพื่อศึกษาถึงเนื้อว่านดั่งองค์นี้เป็นองค์ครู องค์นี้ทำมาให้ชมองค์นี้นะครับมีสภาพสวยดูง่ายมีคราบน้ำว่าน
อะไร
พุทธคุณนะครับว่าน108และขายว่านปรากฏอยู่นะครับสำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปีพ.ศ. 2497ตรงนี้ แคลไซต์ขึ้นเต็มนะครับในพิมพ์พระรอดใหญ่ที่ตำหนิที่สำคัญตาจะเป็นร่องไม่ปรากฏเม็ดตานะครับ มีเม็ดแดงเม็ด ดำนะครับเม็ดขาว ปากจะเป็นเส้นนูนขึ้นมานะครับ ด้านหลังจะปรากฏลายนิ้วมือเล็กน้อยนะครับมีเม็ดแร่ต่างๆที่องค์พระ ในการพิจารณาพระเครื่องหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อว่านพ.ศ. 2497 นั้นนะครับ จะมองเห็นเป็นสีโครเมียมนะ แร่ นอกจากพิมพ์ที่เราต้องดูแล้วก็ต้องมาดูที่มวลสารด้วยนะครับ โดยเริ่มจากพระเครื่องทั้งหมดสร้างจากมวลสารว่านสด108อย่างเลยทีเดียว แคลไซต์นะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเห็นไหมฮะ นำมาตำขณะลงสดนะครับ ท้องถิ่นเรียกว่าว่านเป็นนะผสมกับดินกากยายักษ์ หลังจากได้นำมาผสมคลุกเคล้ารวมกัน มีน้ำมันตังเอี๊ยวเป็นตัวประสานกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม พิมพ์พระรอดองค์นี้สวัสดีครับ